เล่นกันไปตั้งแต่ตอน สิบแปดนาฬิกานะครับเกมจาก พี ที ที Stadium ครับปตทระยองเจอกับเพื่อนตำรวจ เกมนี้ลุยก่อนเลยครับเจ้าถิ่นปตทระยอง ไม่แพ้ใครมาหกเกมติดๆครับเรติเขียวสมบัติได้ยิงบอลหลุดกรอบ ฟรีคิกของเจ้าถิ่นเปิดโค้งมาครับ อามาดูออตาร่า ดึงพาหนีแล้วมาแล้วดูเท้าแกเร็วจริงๆครับอามาดูเนี่ยได้ปั่นบอลข้ามคานนิดเดียว ดูฝั่งเพื่อนตำรวจบ้างครับ ปกเกล้าอนันต์ครับหลุดมาได้ยิงบอลเข้าข้างตะข่าย
ไม่ได้ลุ้นครับจังหวะนี้
ครับกะยิงเสียบเลยนะครับตรงนี้
แล้วเมื่อไม่ได้ประตูขึ้นนำก็เป็นปตทระยองนะครับมานำ หนึ่งศูนย์ จากลูกโหม่งของเกรติเขียวสมบัติ
เหินขึ้นตรงนี้นี่รู้เลยครับว่าได้ประตูแน่เต็มหน้าผาครับหมองนี้ครับ
มูโกโก้ก็ไม่ทันได้ระวังหลังเลยครับ
แล้วหม่งเนี่ยครับถูกสูตรทุกอย่างตกพื้นลงตกพื้นก่อนเนี่ยรับยากมากสำหรับผู้รักษาประตูครับ
ดูเทียเทพบ้างครับของเพื่อนตำรวจนะครับตัดลัดเลาะเข้าในมาครับเทียเทพส่วนใหญ่เกมนี้บอลของเพื่อนตำรวจได้ลุ้นจบแค่ระยะไกลเท่านั้นนะครับ
ตอนแรกๆนะครับเพื่อนตำรวจก็มีโอกาสมากนะครับแต่พอทำไม่ได้เนี่ยแล้วไปเสียก่อนเกมเลยยากเลยฮะ
เนี่ยมันยิงทิ้งยิงกว้างหมดครับตอนนี้
เป็นซัวเรสฮะ
แล้วดูอามาดูออตตาลา ครึ่งหลังก็ได้ลากสนุกเลยครับครึ่งหลังจุดเปลี่ยนอย่างหนึ่งคือซารันยูอินตราเจ็บ
อืม
ก็เพื่อนตำรวจก็ขยับเอาทางมูโกโก้ไปยืนแบ็กซ้ายซึ่งประจันหน้ากับ อามาดูออตตาล่านั่นแหละครับดูปรีเข้ามารอแล้วครับแล้ว สองศูนย์ ครับอามาดู
โอ้โหพอ สองศูนย์ แบบนี้เนี่ยเพื่อนตำรวจไม่มีทางเลือกครับต้องเปิดเกมอย่างเดียว นี่ครับแนวรับของเพื่อนตำรวจก็พลาดกันเองแล้วก็บอลหลุดไปถึงออตอร่าแล้วเดี่ยวๆแบบนี้ก็ไม่เหลือฮะ
ไม่มีสรันยูแล้วออตตาล่าสบายเลยครับตรงนั้น
เลือกเอาเลยนะฮะ
ครับ เพื่อนตำรวจก็สู้แล้วครับปรับทั้งเซอร์เกิลซูเรสลงมาเอาทั้งมิเคลเมอร์ซี่ลงมาครับ ยิงขวาของธีรเทพ ติดเซฟของกฤษณะกลั่นกลิ่น ตบทิ้งออกไปได้ครับ ดูดูความสามารถเฉพาะตัวของเดสมาครับพาขึ้นมาเดสมาไม่มีไม่มีใครครับยิงเองเลยครับบอลเข้าข้างตะข่าย
ตอนนี้กองหลังของตำรวจเองคงปรับแล้วเหลือเล่นสามคนแล้วล่ะครับ
ครับแล้วเอามาดูครับ อามาดูมาคนเดียวแต่ว่าใจตรงนี้กะจะยิงครับติดเซฟของวรบแซ่จิ๋ว
โอ้โห ถ้าลูกนี้ล้มไปนี่มีจุดโทษมีใบแดงแน่ๆฮะ
ครับ
คนสุดท้ายแล้ว
อือหือ
คือใจเจ้าตัวกะยิงเลยแหละครับไม่ไม่ไม่ทิ้งตัวล้มไม่เอาฟาวไม่เอาจุดโทษจากมูโกโก้ครับ
ใช่ครับ
ลูกเตะมุมครับของปตทระยองครับ ดูตรงนี้ครับเอาจนได้ครับวรบแซ่จิ๋วอุตสาห์ปัดทิ้งออกมาแล้วนะครับประธานแมนสิริมงเข้าไปเป็น สามศูนย์
สองเกมแล้วนะครับประธานแมนซิตี้
อือหือ
ทำไปทำมาปีนี้เป็นกองหลังจอมถล่มประตูคนหนึ่งเหมือนกันนะครับประธานแมนสิริเนี่ย เพื่อจะปิดกล่องเป็น สี่ศูนย์ ครับลูฟิโนซานเชสลงสนามมาเป็นสำรองครับยิงตรงนี้ติดเซฟบอลลบแซ่จิ๋ว ยัง ประตูที่สี่ยังไม่มาครับมาอีกชุดหนึ่งครับ เดสมาให้มากับลูฟิโนซานเชสยิงก็ติดเซฟบอลลบอีกโอ้โห
โอ้โห มันลบก็เซฟ หลายต่อหลายหนแล้วครับ
แม่คู่นี้ไม่น่าเชื่อว่าขาดขนาดนี้นะครับ
ช่วงทดเวลาของการแข่งขันครับเพื่อนตำรวจมาได้ประตูไล่มา หนึ่งสาม นะครับจาก ทางมิเชลเมอร์ซี่ แต่สุดท้ายก็ไล่ไม่ทันเพราะเวลาเหลือน้อยแล้วครับ ตามอีกตั้งสองประตูเหลืออีกแค่นาทีกว่าๆเอง
ต้องบอกว่าเวลาของพวกเขาค่อนข้างน้อยด้วยครับมิเจลแล้วก็ ซัวเรสนะฮะที่ถูกส่งลงสนามมาในตัวสำรองเท่านั้น
ก็เป็นสามคะแนนครับของปตทระยองที่เอาชนะเพื่อนตำรวจได้ สามหนึ่ง โซนตกชั้นนี่โอ้โห ลุ้นสนุกมาก